เขาทุ่มมาแล้ว
เขาเจ้าถมบ่พุ่นนี่ไอ้ มองซื้อนะ อยู่พุ่นเลยได้อยู่ผู้คันหัวเลยเด้โอ้ยมันหยังลูก
ว่าไงครับ
โอ้ยเอียพนาตา <laughs> เห็นขี้ตมอยู่น้ำตาอีกเพชรตับบักฮุงใส่ปูดอง เปลี่ยนแอะขึ้นรถได้ลูกขึ้นรถเลยขึ้นรถได้เร็ว อย่าลงมาเด้อขึ้นรถเด้อเอาป้าจับเขาเนี่ยป้าจับแขนเขาเนี่ยนั่นวัดน้องเพชรนั่น
ไก่เขาก็สูบไปเนาะ
ปีไก่นี่ บ่มันบ่ได้สูบตีเขาเจ้ามาจกต่อเลย
ว่ามันมีป่าเปียงน้ำมันมาจากเทีย น้ำมันขาด
คนสวยมาเอาปลาไว้ให้พ่ออีแม่กินมื้ออื่นจ้า
ไม่ค่ะไม่ เล่นไม่ได้
ไว้ถ้าย่างให้อีพ่อเสียบ
เล่นไม่ได้ค่ะแป้นมัน
ดาก ย่างไฟฮ้อนกินมันสดๆเลยออกมาเอาปลาหัวเต้าออกมาได้นี่พี่น้อง
จะแตกเด็กเล่นไม่ได้ มันจะบาด ไม่
อีตาโทรไปว่า
ออกมาตอนได้ปลาแล้วติ
อีตาโทรไปว่าน้ำบกแล้วพะนะออกมาเด้อพะนะ สาตรงนี้อันสาอันใหญ่ๆแต่ก่อนบัดนี้เขาเจ้ามาจกออกเหลือแตะบวกสาข่อยเมดเลย <laughs>
ไหว
โอ้ยเนาะสั่งว่าย่านขาเจ้าของหักได้ บังดูจะขึ้นจะขึ้น เฮ้ยเฮ้ยลงไปนอกเพศมันบาป มันบาปที่ไปเหยียบของเขาผู้ใดพาเฮ็ด หัวพ่อหัวแม่ตัวนี้บ่จักติ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปให้ยายเอาไปให้ยายบีเลยไป
มาให้ยายเร็ว
เอาไปให้ยายบีเร็ว
มาให้ยายบีเก็บเร็วให้ยายบีเก็บคนละอัน
ๆไปคนละอันเอาคนนี้อุ้มเอาลูกอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอา
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ได้อุ้มเอาอุ้มเอาเดี๋ยวได้ยายทำให้ก่อนแป๊บหนึ่ง เอา
โอ้ย
ไปให้ยายบีแล้วแม่มึงนี่ทางนั้นเทศปากควม โอ้
ลมพัด
ย
ลมพัดถวย
ลมพัด เอาลูกอ่ะอันนี้ไปให้ยายบีเด้อให้ยายบีนะคะ ค่ะไปให้ยายบีลูกไป อย่าให้ไปทางนู้นนะยายเพราะว่ามีใบตะไคร้มันจะบาดหนู
คุณค่ะ โอ้ยเนี่ย
โอ้มันดูป้าพูนกินปลาลูกปลา
กินปลาดีกว่า ยายกินปลาดีกว่า
ปลา
เขาใหญ่
ปลา
กินปลาไหมนี่ปลายายบีว่าจะบนเขาโดนบ่
ปลา เขาเย็น
เขาตะมือวัน
โอ้ยระวังระวังจะลงแหง ขึ้นไปขึ้นไปอยู่ซาเล้ง ยายยายยาย ขนาดอยู่ทางล่างยังลงมาญาติเขาได้เอาที่คิดว่า
เก่งค่ะ เอา
เอาให้เขาอีกหน่วยหนึ่งติลามันมีสองหน่วยแม่กระตาแม่ ตา กะตาเขาเอิ้นกะตา เอิ้น เออ กะตาหอยศอก ฮึด ฮึดโอ้จะเข้ากะตามานี่เอา วิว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  โอ้อยากกินข้าวพอนะ เออเอากินทั้งสันเออเข่าติดปากเออ เออ ตาระวังระวังระวังตก ตก นี่ล่ะที่กะตาไปวัดติลูก ไปวัด ไปวัดหายาสวยติลูก ไปวัดหาไผ หาตาลูน
มึงป่ายายพุ่นข้างหลังให้ปลา
นั่น
กำลังเผ็ดหลายกำลังบ่เห็นหง เผ็ดจนบ่เห็นหง
เอิ้นพี่จานก่อนพี่จาน
หนุ่มขึ้นเป็นกองไหมพี่จาน หนุ่มขึ้นเป็นกองไหมคะ
พี่จานจับปลาดีๆนะพี่จาน
จับปลาดีๆเขาบอก
เอ้ยเอ้ยเพชร อย่าขึ้นไป มาโนโนยังไงมันสิตกไหมลูก เพื่อนอ่ะ โอ้ ยายบี ยายบีเดินไปจับเลยให้เขาขึ้นไปโลดแต่ว่ายายบีต้องจับดูพยุงเขา อ่ะ ยิบยิบ ขายยังไหมค่ะ แม่ค้าขายกระต้าป่ะจ้า เออขายกระตา จ้า
นั่งนั่งนั่ง
พามาทงเลยพี่น้อง อีแม่แอนเห็นอีแม่แอนที่ว่างไรเนาะพาลูกคอยไปทงแล้ว คนเราเกิดมาต้องไปให้หมดทุกที่ <laughs> มาหาป่าไว้ให้อีพ่ออีแม่กินจ้า จ้าจ้า